รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มและสองวัยนะครับผมไชยายิ้มวิไลกับว่าที่ดรเอกเทศยิ้มวิไลนะครับ ในช่วงแรกเราจะพูดถึงในเรื่องของการแถลงผลงานของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับที่จะแถลงผลงานที่สถานีวิทยุและโทรทัศน์
ครับ
ของ แห่งประเทศไทยนะครับหรือ เอ็น บี ที ถนนวิภาวดี
ใช่
รังสิตนะครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งเราอัดเทปล่วงหน้าไว้ก่อนหนึ่งวันนะครับในช่วงหัวค่ำของวันพุธเย็น
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเราก็พอที่จะเดาได้ว่าในเรื่องการแถลงผลงาน ภายใต้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริง สองพันยี่สิบห้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า Empowering Thai a Real Possibility
ครับ
นะครับว่าจะผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริงนะครับก็จะมีบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับในด้านทั้ง ข้าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าส่วนรัฐวิสาหกิจนะครับแล้วก็ผู้บริหารองค์กรมหาชนและภาคเอกชนน่าจะประมาณสักห้าร้อยกว่าคนนะครับเราจะสนทนากับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับว่าตลอดระยะเวลา เก้าสิบ วันเกือบจะหนึ่งร้อยวัน
ครับ
ของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรว่าทำอะไรกันมาบ้าง
อืม
นะครับท่านอาจารย์สมชายอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ ท่านสายหลุดไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามการทำงานของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรตลอดระยะเวลา เก้าสิบวันเกือบร้อยวันเท่าที่เราสังเกตกันดูก็มีในเรื่องของ
เก้าสิบวัน อืม
เงินเฟสแรก หนึ่งหมื่นบาทกับผู้เปราะบาง
หนึ่งบาท ใช่ ออกไปแล้ว
แล้วก็ไปประชุมในเรื่องของ แอคเมกที่เวียงจันทร์ไปประชุมเอเปก
อา ที่เป็น
ที่เปรูกรุงลิมานะครับแล้วก็สำรวจสำรวจในเรื่องการเดินทงเดินทางไปเยี่ยมเยือนต่างๆทั้งภาคเหนือเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วม
ครับ ครับ ทางภาคใต้ ครับ
ก็เรียกว่ามีระยะเวลาก็เดินทางไม่ค่อยหยุดเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเดินทางไปต่างประเทศสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีท่านอาจารย์สมชายมาอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ชยาครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
อ้าวอยู่ด้วยกันครับโอเคครับสวัสดีทั้งสองคนครับ
ครับอาจารย์ครับการแถลงผลงานของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรซึ่งก็จะแถลงในวันพรุ่งนี้แต่ผมก็เชื่อมั่นว่า
ครับครับ
เราทั้งสามคนเนี่ยน่าจะเรียกว่าอาพอจะคาดเดาได้ว่าผลงานของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเก้าสิบกว่าวันเนี่ยจะแถลงผลงานในวันพฤหัสบดีแต่เราอัดเทปในช่วงหัวค่ำของวันพุธเนี่ยอาจารย์พอจะคาดเดาได้ไหมครับแล้วก็ที่จะเรียกว่า ให้ความคิดเห็นในการแถลงผลงานในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริงนะครับก็คือ สองพันยี่สิบห้า Empowering Thai A Real Possibility เนี่ยอาจารย์คิดว่าผลงานของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเนี่ยมีอะไรบ้าง เก้าสิบ กว่าวันครับท่านอาจารย์ครับ
เราก็คงจะพอรู้นะครับว่า สิ่งที่ทางด้านของรัฐบาลได้พูดไว้ก่อนหน้านี้นายกก็ได้พูดถึงเขาเรียกว่านโยบายเร่งด่วนสิบประการไง
อืม อืม
อืม
อันนี้ก็พอเห็นได้ชัดและตอนนี้ก็เริ่มเห็นทำ
ครับ
เช่นอันที่หนึ่งอย่างที่วันนี้มีข่าวออกมาก็อยู่ในหนึ่งกับสอง ช่วยเหลือทางด้านของหนี้ไงฮะ ของอะไรครับของหนี้ทั่วไปกับ เอส เอ็ม อี นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่ง สองเรื่องของการลดภาระ ต่างๆนะครับซึ่ง ก็คือเป็นเรื่องลดภาระในเรื่องไหนครับเรื่องค่าไฟค่าพลังงาน
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้ทำมาตั้งแต่สมัย ของนายกเก่านะครับก็คือดิจิทัล
อ่า
เพียงแต่ลดขนาดลงแล้วก็สั้นลงมันไปจบเอาประมาณไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าก็ยังเหลืออยู่มันมันสองรอบแล้วนะฮะรอบใหม่เนี่ยเป็นไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าก็จะเป็นเรื่องของดิจิทัล
ครับ
อันนี้ก็คงจะออกมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ตั้งแต่นายกเก่ามันเน้นมาก ซึ่งอันนี้ก็ได้ผลนะเรื่องการท่องเที่ยว
ใช่
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับอันนี้ก็
อืม
เรื่องของ call center
ครับ
นะครับแล้วก็ในระยะหลังเนี่ยมันก็มีการผสมผสานระหว่างเรื่องของดิจิทัลกับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง
ใช่
นะครับ
ซึ่งเฟส
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับ พยายามที่จะ ดึงเอาตัวเศรษฐกิจนอกระบบมาสู่บนดิน นะครับอันนี้ก็พยายามทำอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ก็ยังอยู่ในข้อจำกัดอันหนึ่งนะครับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะกับอีกส่วนหนึ่ง ที่ไม่ใช่เร่งด่วนแต่ก็เป็นเรื่องที่กำลังทำอยู่ อันนี้ที่กำลังที่ทำกันมากก็คือซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะอันนี้ก็ขึ้นมา
ครับ
กับในส่วนที่สองก็เห็นวันนี้ก็ออกมาข่าวข่าวเรื่องของแลนด์บริดจ์
ใช่ใช่ใช่
การตรวจขั้นตอนนะฮะนะ
ใช่
แล้วก็ที่อันนี้คงต้องทำแน่เรื่องของอะไรฮะไอ้เรื่องของไอ้ Entertainment Complex
อืม
นะครับเริ่มที่จะทำที่ตรงนี้
อืม
กับอีกอันหนึ่งที่มีการพูดถึงเอ่อเน้นแล้วไปที่ไหนก็มีการเน้นอยู่เรื่องพลังงานสะอาดครับ
อืม
นะฮะแต่อีกอันหนึ่งก็คิดว่าสำคัญก็คือว่าในระยะหลังเนี่ยทางนายกนะฮะก็ได้ให้ให้ความสำคัญกับ อี อี ซี
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ อี อี ซี ก็เดินหน้าต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตภเปา เรื่องของมาบตาพุดแล้วก็พยายามเร่งนะครับในส่วนที่ยังช้าอยู่เรื่องรถไฟความเร็วสูง
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งที่กำลังพูดมาก เตรียมไว้เรื่อง Land Bridge นะครับ S เอ่อก็คือ Southern Economic Corridor
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมคิดว่ากับอีกส่วนหนึ่งที่ พูดง่ายมีการดำเนินมาตรการอย่างๆนะครับในเรื่องของการพยายามส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ใช่การลงทุนนะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะฮะก็เป็นต้องมาดูดูผลแต่ขณะนี้ก็พอจะเห็นได้ว่าที่มาลงทุนกันเยอะหน่อยนะฮะตอนนี้ก็มีสามเรื่อง พีซี
คือ
บี คือไอตัว Circuit นะครับไอตัวที่เขาเรียกว่า พี ซี บี ฮะ Printed Circuit Board
อ่า พี ซีบี
กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Semiconductor ที่เราพยายามจะดึงเข้ามากับอีกตัวหนึ่ง Data Center
อืมอืม อืมอืมอืม ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนกับอีกอันหนึ่งซึ่งจะเรียกว่าเป็นฝีมือก็ไม่เชิงแต่จะบอกไม่ใช่ฝีมือก็ไม่ใช่
อืม ครับ
ก็คือพยายามที่จะเร่งเรื่องของ เอฟ ที เอ ซึ่งในส่วนนี้นะจริงๆก็ทำมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนแต่มาปรากฏผลตั้งแต่ของรัฐบาลชุดนี้ก็คือเรื่องของ เอฟ ที เอ ไงฮะเขตการค้าเสรีก็คือร่วมกับประเทศเขตการค้าจดลงทุนเซ็นเรียบร้อยไปแล้วปีหน้าคงจะไปดำเนินการให้เป็นเป็นมีผลนะในเรื่องของดาวอสก็คือสี่ประเทศที่อยู่ใน เขตการค้าเสรีของยุโรปก็มีลิกเทนสไตน์เรื่องของสวิตเซอร์แลนด์
อืม อืม
นอร์เวย์
อืม
และไอซ์แลนด์และขณะนี้ก็เห็นมีข่าวตอนที่ไปที่เปรูก็พยายามเร่งเรื่องข้อตกลง
อืม
เอฟ ที เอ กับไทยเพราะขณะนี้อาจจะกล่าวได้แต่ไม่ใช่เพราะรัฐบาลชุดนี้แต่ว่าผสมผสานกันเนี่ยประมาณสิบห้าโครงการที่เรามีอยู่กับสิบห้าโครงการกับอีกอันหนึ่งก็คือยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองประเทศ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เพราะโดยภาพรวมนะฮะอาจจะสรุปอย่างนี้ ส่วนที่รัฐบาลเร่งด่วนทำและผมคิดว่าพอจะเห็นผลบ้างที่พอเห็นชัดนอกจากที่เราบอกก็คืออย่างที่อาจารย์นะครับนะครับแล้วบอยก็คงจะรู้เศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยขยายตัวได้ดีกว่าครึ่งปีแรก
ใช่ใช่
ครับ
นะครับในครึ่งในไตรมาสสุดท้ายเนี่ย
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นรวมกับหกเดือนแรกเนี่ยมันขยายตัวรวมหมดแล้วเนี่ยประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ทั้งปีเนี่ยจะ สองจุดห้า ปีหน้าเนี่ยถ้าหากไม่มีปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากตัวไหนมาจากการเร่งกระตุ้นเรื่องของงบประมาณไงงบประมาณเนี่ยนะมีการเร่งกระตุ้นภาคการลงทุนภาครัฐเนี่ยในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์
อืม
แล้วก็ทางด้านของนี้ก็ขึ้นมาเป็นบวกจากตอนแรกๆเป็นลบเพราะโดยสรุปก็เป็นผลงานนะฮะที่อาจจะกล่าวได้ว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นระยะสั้นที่เร่งกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เห็นผลแต่เริ่มที่จะมีการเต้นรำละเต้นรำก็คืออะไรเริ่มที่จะมีการดำเนินมาตรการแต่กว่าจะรู้ผลจริงๆต้อง คงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
ครับ
นะอย่างน้อยที่สุดนะพอจะพูดได้ในส่วนที่เป็นอันหลังเนี่ยน่าจะประมาณสักปีกว่าหรือสองปีแต่บางเรื่องหลายปีเหมือนกัน
ครับ
เอ๊ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานที่นะครับในสามเดือนเนี่ยในผสมผสานอันเก่าเนี่ยก็คงจะพอเห็นในลักษณะหนึ่งครับ
ครับ ครับก็จริงๆจริงๆก็เห็นพอเห็นได้ชัดครับพ่อคุณลุงครับว่าเศรษฐกิจอะก็กระเตื้องดีขึ้น
อืม
ทีนี้ครับในในส่วนของเศรษฐกิจขอขอถามคุณลุงนิดนึง
อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นอาทิตย์ที่แล้วอะครับที่มีการลดอ่าที่มีแผน ที่จะลดแวตเนี่ยครับ
อ่าลดภาษีมูลค่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มจะเพิ่ม
ลงเหลือ ครับลดมาสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จะเพิ่มจากเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มันจะมี มันอาจจะเก็บเป็นสิบห้า
จากเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นสิบห้า
ครับมันจะมี Impact อะไรกับที่เศรษฐกิจที่กำลังจะที่กำลังจะดีขึ้นไหมครับตอนนี้
อืม
ไอ้ตัวแบตใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่ออาจบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ย กำลังเรียกว่าโยนก้อนหินถามทาง
อืม
นะครับแล้วก็สังเกตดูก็ไม่ได้พูดตัวแบตนะเขาพูดออกมากับมันปฏิรูปนะครับพอปฏิรูป
ในเรื่องอัตราภาษี
ทาง อะไรนี่พอมีปฏิรูปสังเกตดูเวลาพูดอ่ะพูดถึงสิบห้า สิบห้า สิบห้าไม่ได้พูดตรงแบตอย่างเดียวเพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าเฮ้ย
ใช่สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ถ้า
อ่า
ใช่เพื่อตัวแบตสิบห้าแต่บอกว่าไม่เป็นไรจะไปลดภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ
เป็นสิบห้าแล้วก็เอาเรื่อง
ครับ
global tax กับอีกอันหนึ่งเงินได้บุคคลธรรมดาสิบห้า
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็ถามฮะเพราะว่าจริงๆก็คือมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมยกตัวอย่างนะครับคุณบอกว่าผมจะเก็บไอ้ตัวแวตนะครับแล้วก็มาเก็บแวตแต่มาให้คุณในด้านเงินได้บุคคลธรรมดาอาจารย์ลองคิดดูนะครับ
เห็นด้วยฮะ
ธรรมดาเนี่ยไอ้พวกที่เสียสูงเนี่ยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพอลดเหลือสิบห้าปรากฏว่าพวกนี้ก็ได้ประโยชน์จากคนรวยแต่คนจนไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณไปขึ้นแวตมันกระทบกับคนจนเยอะมากเลย
ฮะ
ย่านนี้ก็คงเป็นกลยุทธ์ของรัฐบาลน่ะต้องการบอกให้มองเป็นองค์รวมแล้วก็บอกให้ไม่ได้ขึ้นแวตเพราะถ้าขึ้นแวตมันอ่อนไหวต้องพูดว่าปฏิรูปแต่ตอนนี้นายกออกมาพูดแล้วนี่ไม่ขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับออกมาเลยแต่ผมขอเรียนตามตรง ผมคิดว่าในรัฐบาลชุดนี้ ความจำเป็นในการขึ้นแวตเนี่ยสูงมาก เนื่องจากเหตุผลก็คือรัฐบาลชุดนี้เข้ามาในช่วงที่น้ำเขื่อนหายไป คำว่าน้ำเขื่อนหายก็คือดูได้ที่หนึ่งหนี้สาธารณะ
ใช่
จากวันนี้หกสิบสามปีหน้าเนี่ยขึ้นนะเป็นหกสิบห้าแล้ว
ใช่
ต่อ จี ดี พี มันควรจะถึงหกสิบ
ใช่ใช่
การขาดดุลงบประมาณนะครับ
ฮะ
อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
สูงสุดในรอบยี่สิบกว่าปี
อืมอืม
นะครับ อาจารย์ลองคิดดูบอลลองคิดดูรัฐบาลหาเงินที่ไหน
อืม
ข้อสองนะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะครับไอ้ตัวงบลงทุนเนี่ยนะครับมันเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นในงบปีนี้ปีหน้าเนี่ยที่มันพิเศษเป็นยี่สิบสี่เพราะว่าไปสร้างหนี้เพิ่มเติมขึ้น
อืม อืม
แต่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งบลงทุนจริงๆมันควรจะสามสิบห้าและงบประจำเนี่ยมันขึ้นมาแซงหมดเลยถามว่ารัฐบาลจะหาเงินที่ไหนเพราะฉะนั้นหนึ่งในทางออกตอนนี้นะครับ
ครับ อืม ก็ต้องเก็บภาษี ก็ต้องเก็บภาษี
เก็บภาษีและไอ้เก็บภาษีทำไมถึงแวต ง่ายมากแวตเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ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 อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีนึกออกไหมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ย สูงสุดเลยเกือบจะหนึ่งล้านล้านนะเก้าแสน นึกออกไหมครับถ้าเราไปเพิ่มขึ้นมาสักสามเนี่ยเป็นสิบให้ตามเดิมเนี่ยมันก็เท่ากับอะไรสามแสนกว่าไอ้ตัวที่รองลงมาซึ่งจะลดลงมาลำบากมากนะเช่นภาษีเงินได้ นิติบุคคลอาจจะยี่สิบหรือสิบห้าอันนี้ก็ไปลดในนี้รายได้หายไปเลยนะครับ
อาอาจารย์
นั่นในกรณีกับอีก
ครับ
เชิญครับ
อาจารย์อาอาอาจารย์กำลังกำลังบอก ผมกับท่านผู้ชมว่าอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นการโยนก้อนหินถามทาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ความเป็นไปได้เนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเก็บถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยของเราเนี่ยอย่างสิงคโปร์ก็ดีรู้สึกจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยสูงมากประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบางประเทศก็ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ไทยเราเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าอาจจะเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสสูงไหมครับเพราะว่าอย่างอาจารย์พูดว่าในเรื่องของหนี้สาธารณะของเราเนี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็นอาจจะใกล้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าขณะนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่เก็บภาษีเนี่ยสู่ สิบห้า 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 เนี่ยเพราะว่าเรามีหนี้สาธารณะเพิ่มเติมเนี่ยนะครับคำถามที่สองอาจารย์อาจารย์ตอบทีเดียวเลยก็ได้เนี่ยมีอะไรบ้างสามเดือนที่ผ่านมาที่เป็นที่เป็นรูปธรรมบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
เอาเลยครับอย่างที่อาจารย์พูดเลยถูกต้องเลย
อืม
เราเก็บภาษีไอ้ตัวแวตเนี่ยอาจารย์รู้ไหมครับ เป็นอันดับเกือบจะสุดท้าย
อืม
ถัดมากมีเพียงสามประเทศที่ถูกกว่าเราถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแคนาดายูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์กับลาว
ใช่
ของเรานี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านอาเซียนนะครับผมยกตัวอย่างก็จะมีเวียดนามกับทางด้านของมาเลเซีย
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
สิงคโปร์ก็ใกล้ๆกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่สูงกว่าเรามากหน่อยก็คือทางด้านของฟิลิปปินส์แต่อย่างที่อาจารย์บอกบางประเทศนะฮะของเราเนี่ยอันดับเกือบจะสุดท้ายนะที่ถูกอะนะครับ
ใช่
ของบางประเทศอะสหภาพยุโรปอาจารย์ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฮังการีเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย เพราะฉะนั้นกรณีผมก็คิดว่าไอ้ตัวแวตเนี่ยมันหนีไม่พ้นในรัฐบาลชุดนี้นะครับผมคิดว่ามันถึงแรงกดดันเนี่ยเพียงแต่ว่าลักษณะการขึ้นนะฮะผมก็คิดว่าคงแบบนี้ไอ้ที่บอกสิบห้าเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่แต่รัฐบาลอาจจะขึ้นเป็นลักษณะนี้คือขึ้นจากเจ็ดนะฮะไปถึงพักหนึ่งนะฮะมันมาขึ้นเป็นสิบแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวอะไรต่างๆแต่ความจำเป็นไอ้ตัวนี้มีแต่ขณะเดียวกันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ารัฐบาลยังมีโอกาสที่จะทำได้อีกด้านหนึ่งก็คือด้านภาษีใหม่ๆที่รัฐบาลอาจจะเก็บหลายแล้วเรื่องของ
ใช่ใช่
ไอ ที
อืม
เรื่องของไอ้พวกนี้เรายังไม่ได้เก็บมากมายเท่าไหร่เลย
ครับ
นะครับส่วนด้านอื่นเนี่ยภาษีบางตัวอาจารย์รู้ฮะมีแต่แนวโน้มลดภาษีอะไรครับศุลกากร
ครับ
เอฟ ที เอ อย่างเงี้ยอาจารย์อย่าอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
พวกเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาระเพราะว่าคนแก่เนี่ยมันเยอะมากขึ้น
ถูก
อัตราภาระอาจารย์ลองสังเกตดูนะในวันนี้หกประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของคนทำงาน
อืม อืม
คนทำงานดูแลคนไม่ทำงานสี่สิบอีกหน่อยคนทำงานจะเหลือห้าสิบห้าครับ
ถามว่าปี
แล้วก็คนทำงานสี่สิบห้าอัตราภาระจากสามคนที่ดูแลคนทำงานหนึ่งคนจะลดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าอาจารย์ลองคิดดูสิ ประเทศไทยเราจะรัฐบาลจะเอาเงินจากไหน
เออ
จากมีทางเดียวเก็บปรับภาษีตัวนี้ยังไม่พอต้องขึ้นในตัวอัตรา จี ดี พี จาก สามเปอร์เซ็นต์ แต่การขึ้น ห้า โอ้โห ยากมากอาจารย์ เพราะนั่นจึงต้องพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน
ถูกถูกเห็นด้วยฮะเห็นด้วยเห็นด้วย
มันมีข้อจำกัดครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเรามองไปถึงปีหน้าครับ
ทีนี้
อ่า
เศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงล่ะครับคุณคุณลุงครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญครับ ฮัลโหล
ครับครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ครับอันนี้เมื่อกี้ถามว่าแล้วแล้วแล้วถ้ามองสถานการณ์เป็นอย่างนี้ครับปีหกแปดจะเป็นยังไงครับคุณลุงครับ
เอ่ออันนี้มันมีสองเรื่องครับบอย คือถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เอาเรื่องผลกระทบจากเขาเรียกทรัมพิซึมนโยบายของทรัมป์ เศรษฐกิจโลกก็ยังฟื้นตัวอยู่นะครับ
อืมอืม
สาม สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การค้าโลกนะครับขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะได้รับอานิสงส์ข้อหนึ่งจากการค้าโลกที่ยังขยายตัวอยู่
อืม
การส่งออกเนี่ยปีนี้สูงกว่าที่หลายคนคาดนะฮะ
ใช่ใช่
ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาถึงแปดพันปีหน้าก็ยังเป็นบวกท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงปีนี้ก็เรียกว่า
อ่า ดีมาก
จะสามสิบหกล้านปีหน้าเนี่ยสามสิบเก้าแล้วก็ที่กระตุ้นได้เยอะก็คือภาครัฐที่มีงบประมาณอันนี้ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นปีนี้อาจจะ สองจุดหก ปีหน้าอาจจะเหลือสามแต่ต้องมาคิดว่าทรัมป์พอมาปั๊บเนี่ยก็ต้องมองโลกในแง่ที่เรียกว่าเรียกว่าดีน้อยลงไปแล้วครับเพราะฉะนั้นจะเกิดการกีดกันในการค้าในระดับหนึ่งแต่ทรัมป์ไม่ใช่เล่นงานหนักฮะเล่นงานให้พอเหมาะเพราะฉะนั้นถ้ามองจากพอเหมาะเนี่ย
อืม อืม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 
ก็คิดว่าการค้าของการขยายตัวของโลกยังดีอยู่แต่จะไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการการค้าก็ยังเป็นบวกอยู่
อืม
ผลจากนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเอาผลกระทบจากเรื่องของทรัมป์มาเกี่ยวข้องอัตราการเติบโตของเราในปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าใกล้เคียงกับปีนี้ประมาณ สองจุดหก ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะบวกขึ้นมาบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็แรงกดดันจะมาจากการ บริโภคการลงทุนภาครัฐเรื่องของการท่องเที่ยวผมคิดว่าตัวเลขอาจจะกลับเข้ามาสู่ระดับ สี่สิบ ล้านคนได้เลย
อืมอืมอืม
กับเรื่องของท่องเที่ยวภายในผมคิดว่ากลับมาสู่ภาวะปกติ
ครับ
กับเรื่องของภาครัฐอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่งออกเนี่ยอาจจะบวกนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นปีหน้าโดยภาพรวมก็คือ คล้ายๆปีนี้อยู่ในขาขึ้นแต่ว่าขึ้นอยู่ที่อาจจะเรียกว่าเท่าเทียมปีนี้หรือดีกว่าปีนี้แต่เราพูดถึงข้อดีแล้วข้อเสียนะไอ้ที่ขึ้นมาอย่างเนี้ย มันเป็นอัตราการเติบโตที่ยังต่ำอยู่นะครับ
อืมอืมอืม
ไอ้สองจุดหก สองจุดเจ็ด เนี่ยยังเป็นอัตราอันดับเก้าของอาเซียนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีรัฐบาลด้านหนึ่งก็คือด้านดีมีการช่วยกระตุ้นแต่ด้านหนึ่งเป็นภาระที่รัฐบาลท้าทายทำยังไงฮะที่จะให้เศรษฐกิจมันยั่งยืนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างครับ
อืม ครับโอเคโดยสรุปอีกหนึ่งนาทีอาจารย์มองว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่เป็นในเชิงบวกถ้าในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงละดีส่งออกดีในเรื่องของแต่หนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะเนี่ยและการจัดเก็บภาษีเนี่ย รัฐบาลท่านแพทองธารชินวัตรเนี่ยต้องพยายามผลักดันอย่างเต็มที่โอกาสยังมีสูงใช่ไหมครับอาจารย์ครับหนึ่งนาที
ผมก็คิดว่ารัฐบาลนะอย่างน้อยที่สุดก็ได้ประโยชน์จากเรื่องเศรษฐกิจขาขึ้น ยกเว้นว่าจะมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับแต่เพียงในขณะเดียวกันรัฐบาลก็เจอประเด็นปัญหาว่าขาขึ้นจริงเศรษฐกิจมันฟื้นตัวจริงแต่ยังฟื้นตัวในลักษณะที่ยังเป็นปัญหาสองเรื่องคือฟื้นตัวช้าซึ่งรัฐบาลจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องเชิงโครงสร้างนะครับในเรื่องของการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาเรื่องของการใช้ดิจิทัลอย่างโครงการที่รัฐบาลทำอยู่ดีมากถ้าทำได้เขาเรียกว่าอะไร smart ทางด้านของเกษตรนะอัจฉริยะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่รัฐบาลอาจจะต้องเพิ่มเติมอีกหนึ่งใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาพัฒนาอีกหลายเรื่องแล้วก็อันที่สองก็คือพัฒนาเรื่องของ
ดิจิตอล
upscale อันนี้คือภารกิจสองตัวครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยถ้าจะยั่งยืนต่อไปได้ครับ
Upskill อืม ครับครับ
คุณคุณลุงครับอีกอีกนิดนึงครับอยากถามว่าแล้วโครงโครงการทั้งหมดของนโยบายท่านนายกเนี่ยครับคุณลุงคิดว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จที่จะทำได้จริงเนี่ย
เอาเอา สั้น
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ๆกี่เปอร์เซ็นต์
ตัวที่หนึ่งเนี่ย อี อี ซี เนี่ยมันสำเร็จไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นว่าเรื่องของมาบตาพุดด้านต่างๆเดี๋ยวเวลามันมีหลายเรื่องเพราะมีคลัสเตอร์หลายตัว
อืม
แล้วก็เรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันน่าจะสำเร็จแต่ว่าตอนนี้มันช้าเพราะฉะนั้นมีการเร่งที่ตรงนี้
อืม ใช่ใช่ช้ามาก
ตัวไอ้โครงการแลนด์บริดจ์ต้องมาว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นบางเรื่องสำเร็จกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยส่วนนี้ก็สำเร็จครับอันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องของเรื่องของอาหารเรื่องของท่องเที่ยวมันก็มีบางส่วนที่สำเร็จกับอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่ารัฐบาลพยายามทำให้สำเร็จคือ
อืม
Entertainment Complex
อ๋อครับ
อืม
ซึ่งรัฐบาลก็คงอยากจะได้ตรงนี้ด้วยครับ
โอเคเอาละครับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับซึ่งมา ให้ความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาอย่างยิ่งนะครับขอขอบคุณครับอาจารย์สมชายครับ
ขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณ